สวัสดีครับนักเรียนทุกคน คุณครูกิตนะครับ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กัน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ไปเริ่มเรียนกันเลยครับ
ครับและในวันนี้สิ่งที่เราจะเรียนกันนั่นคือเรื่อง อวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะ ร่างกายของคนเรามีอวัยวะต่างๆ ที่เราสามารถมองเห็นได้เรียกว่า อวัยวะภายนอก และอวัยวะที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะอยู่ภายในตัวของเรา เราเรียกว่า อวัยวะภายใน ซึ่งอวัยวะต่างๆของร่างกาย ทำหน้าที่ต่างกัน การทำกิจกรรมในแต่ละวันของเราต้องอาศัยอวัยวะต่างๆ ทำงานร่วมกัน เพื่อให้เราดำรงชีวิตได้ตามปกติ ร่างกายของคนเรา ประกอบด้วย อวัยวะที่อยู่ภายนอกร่างกาย และเราสามารถมองเห็นได้เรียกว่า อวัยวะภายนอก โดยส่วนใหญ่มีผิวหนังห่อหุ้มไว้ และผิวหนังก็จัดเป็นอวัยวะด้วยเช่นกัน โดยอวัยวะภายนอกจะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลัก คือ อวัยวะส่วนศีรษะ และอวัยวะส่วนลำตัว อวัยวะส่วนศีรษะนั้น มี ตา จมูก ปาก และหู ส่วนอวัยวะส่วนลำตัว จะมี ผิวหนัง แขน มือ ขา และเท้า ส่วนอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกาย ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้เรียกว่าอวัยวะภายใน เช่น สมอง หัวใจ กระเพาะอาหาร ปอด และลำไส้ อ่านะครับ เราก็เรียนจบไปแล้ว ทีนี้คุณครูจะฝากการบ้านให้นักเรียน โดยมีทั้งหมดสองข้อด้วยกัน คือข้อหนึ่ง ร่างกายของคนเรามีอวัยวะภายนอกที่สังเกตเห็นได้อะไรบ้าง ข้อสอง คนเราทุกคนมีอวัยวะภายนอกเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร นะครับ มีสองข้อด้วยกัน อย่าลืมทำมานะครับ นี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ